กระบวนท่านี้ฆ่ามันโดยตรงไม่สำเร็จหรอ ถ้าอย่างนั้น นายยังสามารถบล็อกกระบวนท่านี้ได้ไหม ร่างกายเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกี้ฉันอยู่ในขอบเขตแปลงวิญญาณ แต่ตอนนี้ฉันบรรลุขอบเขตภาษาแล้ว
เสี่ยวฟาน ฉันกังวลว่าปีศาจวัวนี่จะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อมันต่อสู้
หากมันเป็นจริง ถ้าอย่างนั้นใช้กระบวนท่าสังหารแก้ปัญหาให้สิ้นซาก
อืม ขวานนั่น
ดูดอกไม้และต้นไม้เหล่านี้สิ ขวานไปทางไหน ทุกสิ่งก็เหี่ยวเฉา มันดูดพลังชีวิตอย่างต่อเนื่อง ให้ฉันหยุด พลังไท่เสวียน หายไป
ปราบแล้วเหรอ
อืม ขวานศึกนี่แปลกมาก ฉันสงสัยว่ามีสมบัติแบบนี้เพียงชิ้นเดียวที่นี่หรือไม่
เสี่ยวฟาน จุดสีแดงบนขวานนั่นคืออะไร
มันกำลังชี้นำเราไปสู่จุดสีแดง ลองไปดูกัน บางทีเราอาจทำให้พลังจิตวิญญาณที่โกลาหลสงบ พวกเธอกลับไปที่นิกายหลิงเจี้ยนก่อน หากมีความปั่นป่วนทางพลังงานจิตวิญญาณตรงนั้น เธอสามารถช่วยหนึ่งในพวกนั้นได้ ไปกันเถอะ ทะเลทรายโลกเหว ดูเหมือนจะเป็นที่นี่ หัวหน้าห้อง ไปกันเถอะวิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ